สวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับผมตั้มกันนะครับในเกม Soulland New World นะครับผมวันนี้ผมก็จะพามาดูเกี่ยวกับหินเทพนะครับผมหินเทพของ ในส่วนของการ์ดนั่นเองนะหินเทพจะอยู่ตรงนี้นะครับผมหินเทพเนาะหินเทพส่วนที่เป็นส่วนหายากนั่นเองนะครับผมว่าหินเทพแต่ละส่วนแต่ละการ์ดของเราเนี่ย เราควรหาหินเทพหินไหนก่อนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูสักนิดนึงนะครับ โอเคครับผม น่าจะอยู่ตรง นี้โอเคหินเทพนะครับมีทั้งหมดประมาณนี้นะครับตอนนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม หินเทพใน1 2 3 4 5 6 7 8 8 ก้อนนี้นะครับผม8ก้อนนี้ อันไหนควรหาก่อนที่สุด เราไปดูที่ ว่าหินเทพไหนมีการสร้าง damage เพิ่มขึ้นนะครับเกี่ยวกับเทพอันนั้นแหละ ควรหาก่อนนะครับผมแต่เราไปดูก่อนนะ ของ ถังเฮานะครับผมหินเทพของถังเฮาก็มีอัตราแล้วก็เพิ่มความเสียหายพลังกดดันโอเคอันนี้นะ แล้วก็ปี่ปี่ตง นี่มีเพิ่มพลังโจมตีเทพแล้วก็เพิ่มความเสียหาย มีพลังความเสียหายเทพมาแล้วปี่ปี่ตงมาแล้ว1อันปี่ปี่ตงน่าทำนะครับผม ต่อไป เพิ่มความเสียหายอันนี้ให้เป็นพลังโจมตีเทพนะครับผมแล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ6 ปีนะครับผม แล้วก็ ของ ไต้มู่ไป ต้านแล้วก็เพิ่มความเสียหายกดดัน คล้ายๆกันกับ นี่เนาะสองตัวนี้คล้ายๆกัน จูจูชิงเป็นการเพิ่มความเสียหายกดดันแล้วก็เพิ่มความเสียหายเกี่ยวกับพลังเทพแสดงว่าจูจูชิงอีกการ์ดอีกใบหนึ่งแล้ว ระหว่าง หินของปี่ปี่ตงแล้วก็หินจูจูชิงเหมือนกันละตอนนี้มีเรื่องของความเสียหายพลังเทพนะ แล้วต่อไปเพิ่มความเสียหายพลังกดดัน แล้วก็ต้านความเสียหายพลังเทพถังซานก็ โอเคนะมีความกดพลังกดดันต้องการอยู่นะอันดับ2ได้เลย ต้านความเสียหายและเพิ่มความเสียหายพลังเทพการ์ดมาอีกแล้ว1ใบครับผมกระต่ายนะครับเพิ่มความเสียหายพลังเทพ นะครับ แล้วก็นิ่งหลงเนี่ยจะเป็นการ เพิ่มความเสียหาย พลังกดดันนะครับผมแล้วก็ต้านความเสียหายกดดันโอเคการ์ดที่ผมแนะนำทำก่อนเลยนะครับผมขึ้น6ดาวนะครับผมขึ้น6ดาวก็คือ1จูจูชิง2นี่เลย2เป็น การ์ด เซียวอูแล้วก็3เป็น การ์ดของปี่ปี่ตง 4 เป็นไต้มู่ไป4 เป็นถังเฮ้า 5 ไต้มู่ไป 6 เป็นถังซานนะครับผม6เป็นถังซานแล้ว 7 เป็นตัวนี้แล้วกัน 8 ตัวสุดท้ายคือตัวนี้แล้วกันเนาะตัวนี้ให้พลังโจมตีเทพโอเคเดี๋ยวเรามาอธิบายแต่ละ เกี่ยวกับ หินเทพเนาะมาอธิบายเกี่ยวกับเอฟเฟกต์แต่ละหินเนาะครับผม ตัวแรกเลยหินตัวแรกเนาะของถังเฮาตัวแรกของถังเฮานะครับผม ของถังเฮาเนี่ยเพิ่มอัตราเมื่อเราโจมตีเหนือชั้นนะครับผมเมื่อเราโจมตีเหนือชั้นจะมีการเพิ่มอัตรา พลังเทพเพิ่มขึ้นมานะครับผมอัตราพลังเทพ ซึ่งอัตราพลังเทพเนี่ย ก็ยิ่งสูงยิ่งแรงนะครับสูงสุดก็ 75% นะครับผมแล้วก็ความเสียหายพลังกดดันนะครับผมยิ่งสูงก็ยิ่งแรงนะความเสียหายพลังกดดันน่าจะอยู่ประมาณ 800 ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนะ3ต่อเนื่อง3วิ นะครับผมอันต่อไป การ์ดปี่ปี่ตงการ์ดปี่ปี่ตงซึ่งหินเทพปี่ปี่ตงเนี่ย จะแรงใน ส่วนของกระดูกนอกถ้าหากใครที่ยังรู้ตัวว่ายังใช้กระดูกนอกปี่ปี่ตงก็ยังต้องใช้นะครับผมก็คือปี่ปี่ตงจะทำให้ พลังเทพของเราเนี่ยพลังโจมตีสูงขึ้น 3,000 แล้วก็เพิ่มความเสียหายให้กับพลังโจมตีเทพอีก 3% ต่อเนื่องอีก20 วิ ต่อเนื่องอีก20 วิ ถือว่าสูงมากนะครับผมถือว่าสูงมาก แล้วก็เมื่อเราอัพดาวไปนะครับผมเมื่อเราอัพดาวไป จุดนี้ก็จะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณนะครับผมทวีคูณก็คือ เมื่อปี่ปี่ตงเพิ่มดาวเดี๋ยวผมเพิ่ม บอกไปตั้งแต่ทางเข้าแล้วกันเนาะบอกตั้งแต่ทางเข้าก็คือเมื่อเราเพิ่ม1ดาว ทุกค่า status พวกนี้เนี่ยเอฟเฟกต์พวกนี้จะเพิ่มทวีคูณก็คือ1ดาว 1.5 2 ดาวก็คูณ2เข้าไป ก็เป็น3ใช่ไหมก็จะเป็น3อันนี้ก็จะเป็น4 2เป็น8 0.8ประมาณนั้นก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ2เท่า2เท่านะคูณ2เข้าไปคูณ2เข้าไปปี่ปี่ตงก็เช่นกัน พลังเทพตรงนี้ก็คูณ2เข้าไปเป็น 6,000 อ้าวสูงมาก 6,000 ตรงนี้ก็เป็น ความเสียหายพลังเทพเพิ่มขึ้นเป็น6สูงมาก แล้วก็ใบนี้เหมือนกัน เมื่อเลเวลพลังกดดันเพิ่มขึ้นทุก1เวลก็คือพลังนี่แหละ เมื่อดาวเราเพิ่มขึ้นทุก1ดาว2ดาว3ดาวไปเรื่อยถึง6ดาว แสดงว่า status ของตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ6ดาวก็จะเป็น 6% ตรงนี้ก็คูณ6เข้าไป คูณ6เข้าไปอันนี้ก็คูณ6เข้าไปเนาะประมาณนั้น ตรงนี้ก็ 6% 6ดาวก็คูณ6เข้าไป 0.2 คูณ6เข้าไป 0.4 คูณ6เข้าไป ก็ประมาณนั้น แล้วก็จูจูชิงเพิ่มความเสียหายพลังกดดันคูณ6เข้าไป 6% แล้วตรงนี้คูณเข้าไป 6 5 เป็นเท่าไหร่30 5 6 30 เป็น 30% โอ้โห 30% ต่อเนื่องอยู่ประมาณ10ประมาณ3วินะประมาณ3วิ แล้วก็ รอเวลาอีกประมาณ10วิกระตุ้น1ครั้ง ตรงนี้เนาะแล้วตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมคูณ 6เข้าไปเลยค่าสุดท้ายเลยก็คือ6ดาวคูณ6เข้าไปเนาะประมาณนั้นอันนี้ก็คูณ6เข้าไป การ์ด เซียวอูก็คูณ6ก็ลองดูว่าคูณ6ก็คือความเสียหายพลังเทพ6ก็ได้ประมาณ18 3 6 18ใช่ไหม ประมาณ 18% 18% แล้วก็ตรงนี้ต้านอีก 6 6 36 36% โอ้ต้าน36เยอะมากนะครับผมอ่านเยอะมากนะครับสำหรับการดูค่าของ หินเทพนะครับผมซึ่งผมแนะนำก็อันดับ1เป็นจูจูชิง อันดับ2ให้เป็น2ตัวนี้เลือกอันไหนก่อนก็ได้ เลือกอันไหนก่อนก็ได้2ตัวนี้อันดับ3ให้เป็น3ตัวนี้ละกัน3ตัวนี้นะ3ตัวนี้อันดับ4ให้เป็น นี่เลย เนาะ อันดับ4อันดับ5อันนี้ก็ดีนะอันนี้เป็นเรื่องของการสร้าง damage อันนี้ดีเนาะอันนี้ดีแต่ว่ามันเป็นตัวเลขที่แบบ มันหาง่ายมันหาง่ายแล้วกันเนาะมันก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ผมแนะนำเป็นการที่ให้เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ก็คือ 30% ของพลังเทพเลยนะ ความเสียหายพลังเทพเพิ่มขึ้น 30% ปี่ตง ความเสียหายพลังเทพเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คูณ6 6 1เป็น6 6 2ไม่ใช่สิ3 1เป็น3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18ก็คือ18เหมือนกัน อันนี้ก็คือ18อันนี้ก็คือ18แต่ไอตัวนี้โคตรแรงเลย 30% แต่ว่ามันมีระยะเวลาแต่ว่าไอตัวนี้ 18% ระยะยาวคือ20วิเลยโอ้ 18% ก็ลองดูนะ สำหรับใครที่ทำก็แนะนำว่าถ้าหากเป็นหิน craft นะครับผมหินที่เราจะ craft เนาะ มันก็จะมีส่วนของ craft อยู่นะอยู่ในหน้าอยู่ในนี้แล้วกัน อยู่ในนี้นะหิน craft ในนี้ส่วนที่ผมแนะนำให้ทำเป็นอันดับต้นๆเลยก็คือ3ใบ นะครับผมปี่ตงเซียวอู่ แล้วก็ถังเห่า ผมแนะนำทำก่อนอันดับหนึ่งก็ ในนี้ก็ แนะนำว่า ทำปี่ตงก่อนเพราะว่าปี่ตงให้พลังเทพ 18% ระยะเวลา20วินาที อันนี้สุดๆนะเร่งสุด ก็อันนี้คูณ6ไปดู3ก็ประมาณหมื่นนะโอ้หลักหมื่นเลยนะ พลังโจมตีเทพเพิ่มขึ้นมาเป็นหลักหมื่นอันนี้ดีและส่วนอันนี้ก็ 18% เช่นกันกระตุ้น3วิ มันก็ทำงานบ่อยเนาะเมื่อเราสร้างความเสียหายนะครับ ผมแนะนำตามนี้นะ แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายแล้วกันเพราะว่าพลังโจมตีเทพคูณ6ก็ ก็ประมาณ 30,000 ไหมพลังโจมตีเทพประมาณ 30,000 หรือเปล่าหรือ 3,000 5 6 30ก็ประมาณ 3,000 โอ้น้อยอันนี้น้อยมาก ผมแนะนำว่าอันนี้เป็นอันสุดท้ายเนาะอันที่ ทำก่อนคือปี่ตงละกันแล้วก็นี่แล้วก็นี่ ถังเฮาก็ดีนะถังเฮามันดีในเรื่องของการติดอัตราถ้าหากใครทำแล้วกันเอาแบบนี้แล้วกันเป็นไกด์เลยเป็นไกด์นำทางก็คือ ทำ damage ก่อนนะทำ damage อันไหนอันนึงก่อน จะทำเสียอู่ก่อนก็ได้ทำปี่ตงก่อนก็ได้ทำเสร็จแล้วไปทำถังเฮาก่อน ประมาณนั้นนะก็คือทำ damage ก่อน1ครั้งแล้วก็ไปทำให้อัตรามันสูงขึ้น อัตรามันสูงขึ้นเนาะก็ เลือก1อันแล้วก็ไปเอาถังเฮาประมาณนี้นะครับผมจะทำให้ status เราสูงขึ้นเลยนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับหินเทพนะครับผมสำหรับใครที่ ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดติดตามด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย